สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคะสวัสดีค่ะ,คะตอนนี้เป็นขั้นตอนการทดสอบคําศัพท์นะหลังจากที่เราทำความเข้าใจบทเรียนแล้วนะจากวิดีโอการสอนนั่นเองนะแล้วก็ทําแบบฝึกหัดแล้วนะก็คือการบ้านของเราเนี่ยเองคนะการบ้านแต่ละบทแต่ละบทนะสมมติว่าเราเรียนบทที่หนึ่งจบไปแล้วนะเรียนบทที่หนึ่งจบไปแล้วแล้วก็มาทําแบบฝึกหัดซึ่งเป็นการบ้านเองนะคะอันนี้ก็จบไปแล้วแล้วเราทีนี้เราจะมา ทำการเขียนตามคำบอกนะคะเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะขึ้นบทใหม่นี่เองนะว่าเรารู้คำศัพท์ไปเท่าไหร่แล้วนะคะกะรุณาซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะคะเพราะว่าค,คุณที่ได้รับผลลัพธ์นั้นก็คือตัวเราเนี่ยเองนะถ้าเราโกงนะสมมุติว่าเราเขียนไม่ได้แต่ว่าเราไปเปิดดูหนังสือก็แสดงว่าเราไม่ได้นะอยากโกหกตัวเองว่าตัวเองทําถูกนะว่าตัวเองเขียนถูกไม่ใช่นะคะ อันนั้นคือเราโกงตัวเองนะการโกงตัวเองนั้นเป็นสิ่งไม่ดีแน่นอนนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ก็เขียนแบบที่ไม่รู้ไปนแหละนะคะเอาเท่าที่ได้นะคะไม่เปิดดูหนังสือน,นั่นเองนะขั้นตอนนะขั้นตอนเปิดฟังเปิดฟังนะฟังแล้วก็เขียนตามคําบอกนะเขียนคําศัพท์ลงไปนะเขียนคําศัพท์ลงไปนะ,ะแล้วก็เขียนคําอ่านด้วยนะเขียนคําอ่านเป็นภาษาไทยนั่นเองนะ แล้วก็เขียนคำแปลได้นะคะอ่าทีนี้เรามาเริ่มนะข้อหนึ่งนะ,ะข้อหนึ่งนะผีบินบบผีบิมแบบ orange j u i e o เ a n g u k n g hasu Kungbu hasil, ilusi, ilusi, ilhasil, ilhasil, amci, amci. 숟다락, 쥬세요. 숟다락, 쥬세요. 젓다락, 쥬세요. 젓다락, 쥬세요. 햄버거, 햄버거. 뭐들인가요 뭐 들인가요? 잠깐만 기다리세요. 잠깐만 기다리세요. 뭘좀더 주세요. 뭘좀더 주세요. 어서 오세요. 어서 오세요. 커피 한 잔하고 오렌지 주스 한병 주세요. 커피 한 잔하고 오렌지 주스 한병 주세요. 안녕히 가세요. 안녕히 가세요. 만나서 반가워요. 만나서 반가워요.